สวัสดีครับผมมีร้านข้าวมันไก่ครับผม อำเภอสามชัยนี่มีร้านเดียวนะครับผม ที่ครัวบ้านสวนเป็นร้านน้องๆเองครับ นะครับทางไปบ้านหนองกุงน้อยครับ นี่ก็มาจากสามชัยบ่ไกลครับผม เดี๋ยวไปชมมาอุดหนุน มันกำลังล้างรถอยู่ข้างหลังที่ลง service พร้อม บรรยากาศตอนกลางวันเบิ่งร้านใหม่น้องๆด้วย ครับครัวบ้านสวน โอ้ยมีรายการอาหารครับผม ชมก่อนเลย ไก่ต้มไก่ทอดมันไก่รวม ไก่ล้วนก็มีข้าวเปล่า10 บาท ขอบคุณที่มาอุดหนุนเจ้าของร้านกำลัง จะมาเรียกลูกค้าอย่างนี้ <laughs> โอ้จัดสวยงามครับผม
ไปร้าย
หอมมากเลย เดี๋ยวเราเบิ่งน้อง
เขากำลังร้อน
ครับผม
เขากำลังหุงใหม่
ชอบแบบนี้ครับ Luk Esan สุดยอดเลย จัดเลย มาครับเห็นรูปนี่เช็คอินร้านหาอาหารนะครับนี่ แต่งร้านนี่สวยงามมากเลยลงมือแล้ว อันนี้เป็นไก่รวมครับผมมาน้องเขามีครับไก่รวม ขายปกติก็เท่าไหร่
กับพิเศษ45ธรรมดากับ35 บาท
โอเคครับ ได้ถาดแบบนี้เล่นวะ
แมนจ้ะทุก
นี่ครับต้องเป็นถาดที่น่าดู
ถาดทุกจาน
เรียงยาวๆเลยตามพอดีแต่ผมนี่พิเศษพริกสดๆมากครับผม ชอบกัดปุ๊บเผ็ดๆด้วย เป็นไก่ต้มไก่ทอดครับผมเอาไว้บ้างแต่ไก่ทอดก็ได้ไก่ต้มก็ได้ แล้วแต่ชอบครับผม ต้องให้เดาดำโอ้ยเดา <laughs> ต้องให้ดำผัดกะเพรากบผมแม่ขายนี่ที่เด็ดเลยเด่นนี่สุดยอดเนอะ นี่ต้องมีหนังด้วยมันแซ่บ
ต้องโปะทั้งเทิง
แม่น
ใส่อีก
โอ้ยสุดยอดครับผม ครับเป็นการอุดหนุนครับผมเป็นการจ่ายเลยครับ สั่งพิเศษ50 บาทด้วยครับนี่ กันเองครับ น้ำจิ้มน้ำซุปด้วยนะ
จ้า
น้ำจิ้มขอเพิ่มเรื่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวดูให้หมดหน่อยอะไรนี่
อย่าง
น้ำซุป
น้ำซุป
อันนี้สูตร Luk Esan นี่จังไง
แมนตรงนี้พริก เราไปถ่ายรูปกันงามๆครับโอ้เบิ่งน้ำซุปกันก่อน
น้ำซุปไม่น่ารักเลย
น้ำซุปใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านสดป่ะ <laughs> ได้ลูกค้ากี่คนแล้วมื้อนี้
10 กว่ากล่อง
สิบ สิบแล้ว
เยอะอยู่เลยเบิ่งแต่น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บแล้วครับผม
คนเลย
น้ำจิ้มมันไก่ทอดดิอันเดียวกันดิป่ะ
บอน้ำจิ้มไก่ทอดเป็นอันนี้
โอเคครับ
จะเป็นน้ำจิ้มไก่ทอด
ไก่ทอดครับ นี่ครับกับเขา <laughs> จัดเลยครับ กับเขาน้องๆกันนี้ครับผมน้องเขาส่วนกินตำฮุงน้ำสุดนะครับแต่จะมาชิมข้าวมันไก่ จัดเต็มข้าวมันไก่ครับวันนี้ อากาศกำลังดีเลย นั่นแหละแล้วพี่นั่งโต๊ะนี้แหละ มาครับมาเบิ่งอะไรบ้าง อันนี้จิ้มฟัน แล้วก็ ทิชชู่ น้ำนี่กับน้ำอัดลมเย็นๆครับ ชื่นใจแน่นอนเลยข้าวมันไก่แบบ สะใจ
กดไฟได้
นี่ที่เด็ดอันนี้เพิ่มพิเศษครับนี่ถ้าอยากสร้างเพื่อนหาให้ได้ก็ได้นี้ครับผมให้มากินเผ็ดๆน่ากินมากครับมีเลือดไก่ทอดไก่ต้มมีหนังด้วยนี่นะครับที่เด็ดมีแตง
นี่เหรอ
มาครับมาดูน้ำซุปร้อนๆ สุดยอด จิ้มไก่ทอด จิ้มไก่ต้ม ขออีกแน่นี่
จ้าได้ค่ะขอได้เรื่อยๆเลยน้ำจิ้มขอได้เรื่อยๆเลย
ครับผม เอาสิลาดไว้แต่ถ่ายรูปสวยๆก่อน เอาอีกถ้วยนึงพอเลย
ได้ค่ะ ตักเลย
โอ้ยน้ำซุปแบบนี้พิเศษได้เลยครับนี่ <laughs> อันนี้ปกติในถาดนี่ครับผม ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม สวัสดีครับผม มาครับมาลองข้าวมันไก่ ครัวบ้านสวนแอดสามไซครับผม ร้านน้องดำเองครับผมกินไปด้วยกันกับ Luk Esan เหนือมาฝากซองแล้วนี่ ต้องฟังเสียงน้องเอาเองครับนุ่มๆนิ่มๆเลย จัดไปครับ
สวัสดีครับ ช่องกินไปด้วยกัน Luk Esan เหนือนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
สุดยอดครับผมน้องเขา ใจดีมากมาเจอแบบสูตรพิเศษครับผม น้ำจิ้มน้องเขาอาจจะสุดยอดอยู่แล้วแต่ผมเพิ่มพริกหนึ่งลูกไปเลย น้ำจิ้มผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวรู้กัน แซ่บมากเลย จิ้มเข้มข้นแบบ ต้องแบบนี้อ่ะพริกนี่หอมๆเพิ่มเผ็ด
อืม ตั้งมาตั้งไว้ใส่
แซ่บมากครับผมสุดยอด เนี่ยผมมีด่านทำใจเขาตรงนี้แบบนี้ครับผม หากินไก่ทอด
ถ้างั้นมันกิน แต่แบบนี้
โอ้โหจะถ้วยนึงกันเยอะแล้วครับน้ำจิ้ม ต้องห่วงเลย ไก่ทอดต้องเป็นน้ำจิ้มไก่แบบหวานๆฉ่ำๆ
อืม
ฟินมาก แซ่บครับผมแซ่บมากแซ่บมาก เหลือแค่น้ำจิ้มน้ำเยิ้ม จิ้มไก่ต้ม
ไม่อยู่ใต้เตียงเหรอตรงนั้นนะ
ต้องมาลองครับผมอายุไก่ ข้าวมันไก่ ตัวเรียกอาทิหน่อยเดี๋ยวน้องเขาค่อยๆเพิ่มไปครับผม สูบฝัก สูบโตนเป็น รูปภาพนี่ตรงหน้าปกเป๊ะเลย แต่ใครจะกินเมนู Luk Esan สั่งว่าเมนูคือ Luk Esan ครับว่า ผมสั่ง50 บาทครับนี่ แต่แบบนี้เลย เขาย่างเยอะ เอาน้ำซุปออกมาเลย ใส่กันไปเลย ทีเด็ด นำมาได้มาแจมน้ำเลย
อืม
ถูกต้องนะครับ
<laughs> แซ่บมากครับผมจิ้ม เด็ดเด็ด คนมากินเขาวางเลยรสชาติถามเขาวะ
ตามครับก็โอเคอยู่
โอเคอยู่วะ แซ่บมากน้ำจิ้มเข้มข้นดี มั่นใจฝีมือน้องเขาก็เลยหลาดเลยครับผม บ่ผ่านเลยแซ่บ ไก่แบบจะเต็ม
นะคะส่วน
แต่ผมเคยกินมาเนี่ย บ่ค่อยมีขนาดข้าวมันไก่แถวสามไส้ครับผมนี่แหละ เผ็ดมากพริกอันนี้
เมืองนี้ไม่ชอบกินอะไร แต่ว่า
เขาทำอาหารแซ่บจริงครับผม ราดฉ่ำๆเลย
อันนี้ตักที่หนึ่ง
อุ้ย ไปใส่ก็ส่วนน้องเขาไปเที่ยวน้ำเลยครับเมื่อกี้ไปไหลเรือไฟของเขาบ่ว่าง ไม่ไปนี่ม่วนเลยแหละ ครับ
อันนี้ต้องหมดได้
ข้าวมันก็หอมๆอุ่นๆพอดีเลย แซ่บมาก มากมีฟักให้ซุปใส่กันครับผมใส่หัวใส่เท้าเลย อยากเพิ่นละแบบพร้อม เข้ากับไก่อยู่แล้ว นี่ จิ้มใส่ไปอีก ไก่ต้มสิก็มากินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ได้สบายเลย สูตรนี้สูตรผู้ใดดิ สูตรดำมันสูตรอยู่นี่
ครัวบันสวนเลยจ้ะ
ครัวบ้านสวนเลย
จ้ะ
คนเฮ็ดอาหารเก่งอยู่แล้วครับผมครัวบ้านสวน มาชิมนี่มาชิมตอนประมาณบ่ายครับเที่ยง แต่มาหัวแรงบ่ได้เมื่อ <laughs> สิเหงา กลับไปพักผ่อนครับเพิ่งมาจากเที่ยวเลยมา เห็นน้องเขาโพสต์ลงหลายมื้อนะ
ไก่โอ้ หมาก
เยอะมาก แซ่บๆครับผม ถ้าจะเห็นมีครับตามใจสมัครอาหารตามสั่ง ครับก้อยแต่มะฮุ่ง เห็นซื้อก้อยมากินอยู่เหมือนซื้อมาให้ใส่
ร้านข้างหน้าเลย
บอกว่าอยู่ น่ากินได้ก้อยทางนี้ครับผมแซ่บสุดร้านเขาไปเปิดร้านก้อยได้แถวนี้ แล้วฝีมือแล้ว
มีคือมันมีกินยังไปไป ไปสักอย่าง ไปค้าไปเนี่ย
ครับสายใจ ยอด
ก็แจ้งหลายเลย
ปกติทั่วไปซ้ำสามจานนะครับ รวมกัน
แต่ถือมาพอ
เขาจะกินต้องหุ่นสามหม้อไหมครับผมข้าวมันไก่
เอาคนกรุงเทพ ที่ออกไปนอนมันเอาไปนอนเรื่องเลย แต่ไม่ได้
หอมนุ่มดี แต่น้ำซุปอยากให้หอมๆมันนี่แบบ ใส่พวกขึ้นฉ่ายหลายๆหอมขึ้นดังมันสิแซ่บครับผม ไก่ทอดเบิ่งที่นึงดี นุ่มดีทอดได้แบบกรอบนอกแบบ พอดีครับไก่ทอดทอดได้ดีมากเลย ไก่ต้มนี่ก็ปกติทั่วไปครับผมเฮ็ดง่ายแล้วข้าวมันไก่สำคัญอยู่น้ำจิ้ม กับข้าวหอมๆน้ำซุปก็หอม เนื้อไก่ดุนเรือครับผม สุดยอด ให้มันจัดจานให้แบบนี้ทุกคนเลย ไปมา แซ่บมากยืนยันครับผม เผ็ดมาก เลยครับ มีโอกาสมาเปิดของฝากนะครับ เดี๋ยวจะมาฝากซองยักษ์โตอยู่ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ